ดนตรีแนวร็อกป๊อปบนคอนเสิร์ต Triple H ดูไม่ต่างจากคอนเสิร์ตทั่วไปนะคะ แต่ถ้าหากฟังถึงเนื้อหาที่เป็นอิสระ ซึ่งถือซึ่งสื่อถึงเรื่องของธรรมชาติชีวิตและเรื่องราวในภูมิภาคของตัวเอง ก็รู้ได้ทันทีค่ะว่านี่เป็นเพลงนอกกระแสที่เปิดกว้างให้กับคนรุ่นใหม่ได้แสดงความสามารถ ติดตามเรื่องนี้ในไทยบันเทิงค่ะ
ต้องดัดแปลงเนื้อร้องกันหลายครั้งจนเกือบท้อใจ แต่ในที่สุดคำแนะนำของคณะกรรมการทั้งอาจารย์จิรพันธ์อังสวานนท์ นักเขียวคาราบาว กมลศักดิ์สุนทานนท์และตุลไวทูลเกียรติ ก็ทำให้เพลงเรือสำราญออกมาลงตัว และใช้ประกวดบนเวที Triple H Music ปี สาม เป็นครั้งแรกในชีวิตสมาชิกวงบาจาบหอบความฝันมาไกลจากจังหวัดมหาสารคาม พวกเขาเชื่อว่านอกจากฝีมือแล้ว เสื้อผ้าที่เข้ากับเพลงจะสร้างความโดดเด่นให้การแสดงได้อย่างวงในดวงใจพาราด็อกซ์
ก็ปกติไม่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 ค่อยได้ให้ความสำคัญมากกับ เพลงสร้างสรรค์อะไรเงี้ยก็ฟังเพลงเหมือนเหมือนวัยรุ่นทั่วไปอะครับ
ครับ
แต่พอมาเข้าวงการนี้ก็ทำให้ ทำให้ คิดได้หลายอย่างครับผม ในเรื่องในเรื่องการฟังเพลงในเรื่องการ แนวคิดของของแต่ละเพลงอะไรเงี้ยครับ อ่าประมาณ เดือนหนึ่งครับส่งแก้ส่งแก้ แล้วก็กว่าจะกว่าจะลงตัวจริงๆก็เกือบหกเดือนนะครับ
อ๋อส่วนตัวผมเองผมก็ ตั้งแต่เล่นดนตรีมาก็เคยประกวดอยู่ครั้งเดียวตอนอยู่โรงเรียนมัธยมครับประกวดโฟกซองของชั้นมัธยมปลายครับผมฮะ
เป็นความฝันของเด็กมัธยมยังไงกับการขึ้นเวทีประกวดบ้างคะ
อ๋อตอนนั้นก็ประกวดก็เป็นความสนุกสนานนะครับผมว่าตอนนั้นก็เราก็คงไม่ได้คิดว่าจะต้องเอาชนะหรือว่าจะต้องได้ที่หนึ่งซึ่งตอนนั้นตอนวงผมก็ตกรอบแรกนะครับ
เพลงร็อกหนักๆที่ทวงถามความเป็นธรรมให้ธรรมชาติ ฝีมือการแต่งและเล่นดนตรีของวงอมตะ ศิลปินรุ่นพี่ที่เคยรับรางวัลชนะเลิศการประกวด Triple H เป็นผลิตผลทางโครงการที่ทำให้เห็นว่าคุณค่าของดนตรีคือการทำหน้าที่รับใช้สังคมได้ เขาม้าวงดนตรีเพื่อชีวิตเจ้าของรางวัลชนะเลิศอีกรุ่น ยังคงให้ความสำคัญกับเสียงดนตรีพื้นบ้านที่สะท้อนแง่คิดปัญหาของสังคม โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคอีสาน นี่เป็นหนึ่งในโครงการดนตรีสร้างปัญญานำพาสุขสู่สังคม หวังให้บทเพลงกระตุ้นเด็กไทยให้คิดดีคิดเป็น และเปิดพื้นที่ให้เพลงความหมายดีๆได้เป็นตัวเลือกให้เยาวชน มีโอกาสบริโภคเพลงที่เนื้อหาแตกต่างจากกระแสหลักทั่วไป <laughs>